ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ ก็มีสอบถามกันเข้ามานะคะ ทางด้านหลังไมค์นะคะว่าสนใจตะกรุดชัยยะสิบทิศนะคะ ของครูบาอริยชาติแห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งท่านออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ซึ่งตะกรุดดอกนี้นะคะ ก็จะมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยทั้งสิบทิศค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นี่ถือเป็นรุ่นแรกของท่านนะคะ เวลาจัดส่งไปให้ค่ะ ทางเว็บไซต์เรานะคะ ก็จะจัดส่งไปให้มีแบบนี้เลยนะคะ พร้อมทั้งคาถาอาราธนาตะกรุดดอกนี้นะคะ ตอนนี้นะคะในเว็บไซต์เรานะคะ ก็จะมีตะกรุดสี่ดอกนะคะ มีแบบที่ยังไม่เลี่ยมกรอบ แล้วก็มีแบบที่เลี่ยมกรอบสแตนเลสแล้ว และเลี่ยมเป็นกรอบทองแล้วนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้ค่ะ เบอร์อยู่ด้านล่างของคลิปค่ะ ซึ่งตะกรุดดอกนี้เนี่ยถือว่าเมื่อกี้บอกไว้แล้วเนาะว่าเป็นรุ่นแรกของครูบาอริยชาตินะคะ ที่ท่านจัดสร้างขึ้นมาตอนที่ท่านออกนิโรธสมาบัติ แล้วก็มีการไหว้ครูด้วยนะคะ ในปีห้าหกนะคะ ก็จะมีการเขียนอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เขียนนี้เนาะ เขาเรียกตอกใช่ไหมคะ ครูบาอริยชาติ อริยจิตโตนะคะ แล้วก็มีการ ตะกรุดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ ก็ท่านไหนที่สนอกสนใจนะคะ ในตะกรุดชัยยะสิบทิศนะคะ นอกจากจะแคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยทั้งสิบทิศแล้วนะคะ ก็ยังเน้นเลยนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยมด้วยนะคะ ก็เลยนำมาให้ชมกันก่อนนะคะ แล้วก็จะต้องจัดส่งหนึ่งดอกค่ะ ในจำนวนสี่ดอกนี้ค่ะ ไปที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ